สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อไอริชโครเชต์ตัวที่สอง รหัสคลิปคือ MI ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สิบสี่ค่ะ หลังจากที่เราถักชิ้นหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว และถอดหมุดออก เราจะเห็นลักษณะของชิ้นงานนะคะ ถ้าสังเกตจากตรงริม งานมันจะหดเข้ามา หนึ่งถึงสอง เซนนะคะ ตรงนี้เวลาเราถักเสร็จแล้วเป็นตัวเราจะรีดเพื่อยืดลายอีกครั้งหนึ่ง ด้านที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นด้านในค่ะ เดี๋ยวเราจะพลิกงานออกเพื่อดูด้านที่ หลังจากที่เราพลิกด้านที่เป็นด้านโชว์งานออกมานะคะ เราจะเห็นลักษณะงานเราเป็นแบบนี้ ตะข่ายที่เราถักนะคะ จะเป็นงานที่อยู่ด้านล่าง แล้วดอกเส้น ตัวงอทั้งหมดจะเป็นงานที่มันนูนขึ้นมานะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ผังเดียวกันตรงนี้เราจะพลิกกลับด้าน เอาด้านที่ไม่ใช่ด้านโชว์งานขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วล็อกหมุดตรง งานที่เราถักเสร็จแล้วนะคะ ด้านนี้จะเป็นด้านผิด เราจะหมุนงาน จะใช้ตัวที่เป็นแพทเทิร์นเดียวกันนะคะ ที่เราวาดคอไว้ คอเราจะเป็นสีชมพูตรงนี้นะคะ เราจะกลับงานค่ะ เสื้อเราที่เราถักเสร็จแล้วนะคะ ชิ้นหน้าจะอยู่ใกล้ตัว แล้วตรงนี้คอเสื้อ ด้านที่เราจะใส่หมุดนะคะ จะเป็นด้านในเหมือนเดิมนะคะ ไม่ใช่ด้านโชว์งานนะ เราจะใส่หมุดของคอด้านหลัง ยึดหมุดคอเสื้อด้านหลังกลับเข้าไปในผังค่ะ ตรงมุมนะ ชิ้นงานที่เราถัก ชิ้นหน้าจะอยู่ตรงนี้ มุมแรก แทงมุมแรกกับมุมสุดท้ายก่อนค่ะ คอเราอยู่ตรงนี้นะคะ ไหล่เราอยู่ตรงนี้ แทงหมุดลงไป แล้วเราก็จับรูปคอเสื้อ ให้มันเข้ากับผังที่เราวาดไว้ มันจะต้องอยู่ต่ำลงไปจากเส้นแดงค่ะ ยึดให้เป็นโครงก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยลงหมุดจริง คอเสื้อด้านหลังจะสูงกว่าคอเสื้อด้านหน้านะคะ พอเราลงคอเสื้อเสร็จแล้ว เราก็ทำขั้นตอนเดิมค่ะ เอาโมทีฟทั้งหมดมาลง เสื้อที่เราถักเสร็จแล้ว กองอยู่ตรงนี้นะคะ เราจะใช้ผังเดิม ยังไม่มีการเชื่อมต่อนะคะ จะถักแยกกันก่อน หลังจากที่เราถักโมทีฟชิ้นหลังครบหมดเสร็จแล้วนะคะ เราถึงจะค่อยๆเชื่อมไหล่ ไหล่ข้างขวาไหล่ซ้าย ด้านข้าง สองข้างก็จะได้เป็นทรงเสื้อ เวลาเราถักชิ้นงานที่เป็นชิ้นงานด้านหลังนะคะ มันจะมีชิ้นงานตรงนี้ที่ออกมากอง เพราะฉะนั้นตอนที่ประคองงานประคองให้ดีค่ะ หลังจากคอเสื้อเสร็จแล้วยึดหมุดนะคะ อันนี้ยึดนำ ถ้ายึดจริงเพื่อที่จะโยงตะข่าย ยึดด้านล่าง ยึดคอเสื้อเสร็จแล้วเราก็เอาโมทีฟมาลง โมทีฟเราจะลงเหมือนกับด้านหน้าหรือไม่เหมือนก็ได้นะคะ ตรงนี้งานไอริโครเชต์มันจะเป็นงานอิสระค่ะ แล้วแต่ไอเดียเรา ตอนลงตะข่ายจริงเราจะจับอีกรอบนึง หลังจากที่เราลงคอเสื้อเสร็จแล้วนะคะ ชิ้นงานตรงนี้ เราจะเอาไปกองไว้ข้างบนก่อน แล้วแม่แบบเราตรงนี้ก็จะเป็นแม่แบบว่าง เอาโมทีฟวาง เวลาเราถักนะคะ ใต้โฟมให้หนุนขึ้นมา และถักบนโต๊ะ เราจะได้ไม่เจ็บหลังค่ะ ต่อไปเราก็ลง ชิ้นงานของด้านหน้านะคะ หลังจากที่เราถอดออกมาจากแบบแล้วนะ ตรงนี้มันจะถูกยึดไว้กับแผ่นด้านหลัง ก่อนที่เราจะเอาชิ้นหน้ากับชิ้นหลังไปเชื่อมนะคะ เราจะต้องรีดให้แผ่นเนี้ยมันขยาย แต่ตอนนี้เราจะพักงานไว้ก่อน งานที่เราเห็นตรงนี้จะอยู่ข้างหลังนะคะ ตัวแพทเทิร์นเดียวกันนะคะ เราใส่โมทีฟที่เป็นโมทีฟสำหรับงานชิ้นหลังลงไป แล้วเราก็ยึดด้วยเข็มหมุด หลังจากนั้นเราก็จะถักตะข่ายต่อ จุดสังเกตก็คือชิ้นงานด้านหลังคอมันจะสูงกว่าด้านหน้า ตรงด้านหลังนะคะ เราจะมีชิ้นงานใหม่ ถ้าดอกที่เราถักไว้นะคะ ไม่พอเราก็ถักเพิ่ม วิธีการวางวางเหมือนหรือไม่เหมือนชิ้นหน้าก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่เรา มันจะมีชิ้นงานที่ทำตกแต่งออกมาค่ะ เป็นชิ้นนี้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีถักนะคะ วิธีถักชิ้นงานทรงกลมตัวนี้ค่ะ เราจะใช้ไหมเส้นขนาดเบอร์ยี่สิบหรือยี่สิบอ้วนนะ เหลือปลายไหมไว้ประมาณเกินหนึ่งฟุตค่ะ แล้วเราก็ม้วนผ่านมือเราตรงนี้ ผ่านนิ้วโป้ง เป็นแกนกลางค่ะ อันนี้หมุนสี่รอบนะคะ หัวเข็มที่ใช้เป็น หนึ่งจุดห้า ไหมที่ใช้ตรงนี้นะคะ ยี่สิบอ้วน ดึงห่วงเข้ามา แล้วรวบ งานเราจะถักตรงนี้ด้วยการถัก X นะคะ หรือ Single Crochet วนรอบ ดันหัวเข็มยาวค่ะ ถักวนไปเรื่อยๆ อันนี้สิบหกแล้วนะคะ สิบเจ็ด เรารูดได้นะ สิบแปด ประมาณสิบแปดตัวค่ะ แล้วก็เวลาจบงานเราก็เอาหัวเข็มตรงนี้แทงลงไปตรงโซ่ตัวแรก แล้วดึงผ่าน หลังจากดึงผ่านเสร็จแล้วนะคะ เราจะดึงอีกสองตัวเพื่อเลื่อนจุดที่มันเป็นจุดสิ้นสุด แทงไปที่โซ่แล้วดึงผ่าน แล้วเราก็จะเก็บเศษ วิธีเก็บเศษจะใช้เข็มปักคอสติช งานที่เราจะได้นะคะ ตรงกลางมันจะเป็นช่องว่าง เวลาเราเอาไปตกแต่งชิ้นงานไอริชโครเชต์ มันจะทำให้งานตัวนี้สวย เป็นชิ้นงานตกแต่งอีกอันหนึ่งที่แนะนำให้เอาไปใช้นะคะ คู่กับใบไม้ คู่กับตัวงอ เอาหัวเข็มนะคะ แทงลงไปในช่องโซ่ที่อยู่ติดกัน แทงแล้วก็ดึงผ่าน แล้วพลิกด้านหลังค่ะ เอาหัวเข็มนะคะ แทงไปตามลาย ไม่ต้องดึงแน่นมากนะคะ ให้เป็นไปตามช่วงจังหวะมือ ย้อนหลังอันหนึ่ง อันนี้เป็นด้านที่ไม่ใช่ด้านโชว์งานนะ ตัดใหม่ได้เลยค่ะ สำหรับเส้นแรก มาดูอีกเส้นหนึ่งที่เป็นจุดเริ่มต้นเรา ใช้เข็มปักคอสติชเก็บเหมือนกันค่ะ ตรงจุดที่เป็นจุดเริ่มต้นตรงนี้นะ เราสามารถดึงได้นิดนึง แบบนี้ ให้ตรงกลางเหลือเป็นช่องว่าง แล้วเอาเข็มเนี่ยค่ะ ซ่อนปลาย ซ่อนวนไปเลย พอซ่อนวนครั้งที่สองนะคะ ตอนย้อนกลับ ข้ามหนึ่งเส้น เป็นการล็อกไหม เพื่อไม่ให้ไหมมันเลื่อน เราก็ตัดได้เลย เป็นชิ้นงานตัวอย่าง เป็นลายฟองน้ำอะค่ะ ฟองอากาศ เวลาเราเอาไปตกแต่ง ด้านนี้เป็นด้านโชว์งาน เราต้องคว่ำหน้าลงนะคะ มันจะทำให้งานตรงนี้ ช่องว่างมันน้อย ถักหลายๆสีสลับกันนะคะ จะทำให้งานสวยขึ้น ไหมที่ใช้ทำตาข่ายนะคะ จะเป็นเส้นขนาดเบอร์สิบหก หัวเข็ม ตั้งแต่ หนึ่งจุดสองห้า มิลถึง หนึ่งจุดสาม นะคะ ใช้ได้ เริ่มจากส่วนไหนก่อนก็ได้นะคะ วิธีถักก็เหมือนกับตรงชิ้นหน้า ตอนนี้เราก็ถักตาข่ายด้านหลังไป จนตาข่ายด้านหลังเต็มนะคะ เราจะมาเชื่อมต่อด้านข้าง ก่อนที่จะเชื่อมต่อเราจะต้องเอาชิ้นงานที่เราถักตาข่ายเสร็จแล้วเนี่ยรีดก่อนเวลารีดให้รีดด้านนี้นะคะ ด้านที่ไม่ใช่ด้านโชว์งาน เพื่อยืดงานออกมา แล้วค่อยมาเชื่อมด้านข้างกับหัวไหล่ ตอนนี้ให้เราถักต่อค่ะ ข้อมูลของเสื้อตัวนี้นะคะ และช่องทางติดต่อติดตาม อ่านได้ใต้คลิปวิดีโอค่ะ พบกันคลิปต่อไปที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ